สรุปนะครับ บทการเคลื่อนที่นะฮะของเราคือ SVUAT กลายเป็นโอเมก้า กลายเป็นเซตาโอเมก้า1โอเมก้า2อัลฟา t ทันนะฮะ ตัวต่อมาซิกมา F เท่ากับ ma ทันนะฮะ ก็กลายเป็นซิกมา m เท่ากับ I อัลฟา นะครับ m คือ มวล มวลคือความเฉื่อย เพราะฉะนั้น I ก็คือความเฉื่อยเหมือนกัน แต่เป็นความเฉื่อยเชิง หมุนในการหมุน ถ้า I มากๆก็จะต้านการหมุน โอเคนะ หรือ I มากๆก็จะหมุนยาก โอเคนะครับ ทันนะครับจบนะครับซีรีส์ บทที่ 2 จบแล้วทันนะครับ บท 1 ไปละ การเคลื่อนที่บท 2 ไปละทันนะครับ ต่อมาเข้าบทที่ 3 ครับ โอเคนะครับ บทที่ 3 เรื่องอะไรครับ เรียนมาแล้ว บทที่ 3 เรียนมาแล้วเรื่องอะไรครับ อ่ะเราเรียนอะไรมาบ้างเร็ว
เออบทที่สาม
บทที่ 3 เป็นบทอะไรครับ
บทอะไรหนูจำชื่อบทไม่ได้
มา หลักการนะครับ ระวังตรงนี้นิดหนึ่งมาดูตัว I ก่อน โอเคป่ะ I ปกตินะจะเท่ากับ mr กำลัง 2 แต่ภาวะ I บางครั้งไม่จำเป็นต้องเท่ากับ mr กำลัง
สอง
2 ถ้า I ให้อะไรมาต้องใช้แบบนั้น โอเคนะครับ ทันนะฮะ โอเคนะ ซึ่งข้อสอบจะให้มานะครับ เราไม่ต้องท่อง โอเคนะครับ เสร็จแล้วถ้ามี I หลาย ๆ ตัวทำไงครับ ก็เหมือนเรามีมวลหลาย ๆ ก้อน ทันนะ ถ้าสมมติเรามีมวลก้อนที่ 1 วางบนมวลก้อนที่ 2 นี่มวล 1 มวล 2 เรามองแป๊บมองเป็นมวลรวม ทันนะ เหมือนกันครับ ถ้าเราสมมติมีการหมุนนะ มี m1 มี m2 มี r1 มี r2 เพราะฉะนั้น I รวมก็จะเท่ากับอะไรครับ I ก้อนที่ 1 บวก I ก้อนที่ 2 I ก้อนที่ 1 คือ m r1 กำลัง 2 บวกด้วย m2 r2 กำลัง 2 บวกไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้ทันนะฮะ คิดมวลหลาย ๆ ก้อนก็รวมกัน อันนี้ก็รวมกันเหมือนกัน โอเคนะครับ จำได้นะ โอเค สรุปบทที่ 2 ของเราจบแล้วนะครับ โอเค ซิกมา F เท่ากับ ma กลายเป็น ซิกมา torque เท่ากับ I อัลฟาลอกกันมานะครับ ทันนะอ่ะมาดูบทที่ 3 ครับ บทที่ 3 เรื่องอะไรครับ เรื่องงานพลังงาน โอเคนะ บทที่ 3 เรื่องงานพลังงาน พลังงานนะครับ งานพลังงาน W เท่ากับอะไรครับ F คูณด้วย S โอเคปะกลายเป็นงานเหมือนกันนะ เท่ากับอะไรครับ torque คูณด้วยเซตาครับ เหมือนกันครับ แรงคือ torque S คือเซตา จาก P กำลังของเรานะฮะเท่ากับ W ส่วนด้วย T P ของเราเท่ากับอะไรครับ W ส่วน T เหมือนกัน โอเคนะ แต่ W ของเราเป็น F คูณด้วย S ส่วนด้วย T และ S ส่วน T เป็นอะไรครับ เคยสอนแล้ว S ส่วน T เป็นอะไรครับ เป็น F คูณด้วย V ในขณะเดียวกันก็เป็นอะไรครับ เป็น torque เซตาส่วนด้วย T และ torque อะไรครับ ส่วนด้วย t เป็นอะไรครับโอเมก้าสูตรเดียวกันเลยฮะ FV เป็น torque โอเมก้า ทันนะครับโอเคขอบคุณมาก เคลียร์นะครับ ทันนะนี่ก็สูตรที่บทที่3ทันนะฮะโอเคนี่คือบทที่3โอเค มาดูบทที่4นะครับมาดูบทที่4ทันนะฮะโอเคเอ้ยยังบทที่3อยู่นะครับต่อมาเรื่องต่อมาเรากำลังคุยเรื่องพลังงานนะฮะพลังงานศักย์เอ้ยพลังงานจลน์ก่อน1ส่วน2 m v กำลัง2พลังงานจลน์ในการเลื่อนที่ ตอนมาดูนี้มาดูพลังงานจลน์ในการหมุนคือ ek เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน2 i โอเมก้ากำลัง2โอเคนะครับ ทันนะฮะจบละ สรุปพลังงานจลน์มีอยู่2ตัวตัวแรกคือเลื่อนที่ตัวที่2คือหมุน ถ้าทั้งหมุนทั้งเลื่อนเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าทั้งหมุนทั้งเลื่อน ek เป็นอะไรครับตอบผมสิ ek รวมเป็นอะไรครับ ถ้าทั้งหมุนทั้งเลื่อน ek รวมจะเท่ากับ ek ในการเลื่อนบวกกับ ek ในการ หมุนโอเคป่ะ ไม่งงนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเท่ากับอะไรครับ1ส่วน2 m v กำลัง2บวก1ส่วน2 i โอเมก้ากำลัง2โอเคนะครับ2ตัวนะครับ ek ในการหมุน ตัวสุดท้ายบทสุดท้ายนะฮะบทต่อมา บทที่1จบแล้วการเคลื่อนที่ SVUAT เป็นเซตาโอเมก้า1โอเมก้า2อัลฟา t การเคลื่อนที่แรงมวลและกฎการเคลื่อนที่ แล้วก็งานพลังงานบทสุดท้ายนะฮะในการหมุน โอเคนะครับบทสุดท้ายในการหมุนเราจะใช้เรื่องอะไรครับ โมเมนตัม โมเมนตัมเชิงเส้นคือ P เท่ากับ m คูณ v โมเมนตัมเชิงมุมนะฮะโอเคป่ะเท่ากับอะไรครับ L นะฮะเท่ากับ I โอเมก้าทันมาลอกกันมาโอเคนะฮะ ทันนะครับคือ I โอเมก้าทันนะฮะ ไม่งงนะครับโอเคจบทันนะฮะ และผลปรากฏจาก L นะฮะเท่ากับอะไรครับ I โอเมก้านะฮะ I คืออะไรครับ คือมวลคูณด้วย mr กำลังสองนะ โอเมก้าคือเท่าไหร่ครับตอบผมสิ โอเมก้าคือ v เท่ากับโอเมก้า r โอเมก้าเท่ากับอะไรครับ v ส่วน r คุณตัด r ตัด r นะฮะได้เป็น L เท่ากับอะไรครับ mvr อีกสูตรหนึ่ง
อืม
มีอยู่2สูตรนะครับคือ I โอเมก้ากับ L เท่ากับ mvr L เท่ากับ I โอเมก้าโมเมนตัมเชิงมุมโมเมนตัมเชิงเส้นโอเคนะฮะแบ่งเป็น2ตัว ทันนะครับ มาดู ต่อมาชุดสุดท้ายนะฮะชุดสุดท้ายที่เชื่อมกันนะฮะจำไว้เชิงมุม คูณ r เท่ากับอะไรครับเชิงเส้นมีอะไรบ้างที่เป็นอย่างนี้1 s s เท่ากับอะไรครับเซตา r โอเคป่ะ2ต่อมา v เท่ากับอะไรครับโอเมก้า r โอเคป่ะ
อืม
และอันสุดท้ายคือ A เท่ากับอะไรครับ อัลฟา R โอเคไหม
อือฮึ
ทันนะฮะ โอเคนะฮะ และตัวต่อมานะฮะนี่คือชุดบทชุดแรกนะฮะต่อมาก็คือชุดที่ต่อมาคือ torque เท่ากับอะไรครับ F คูณด้วย R ทันนะฮะจำได้ไหม
ค่ะ
เห็นไหม สรุปเชิงมุมคูณ R เท่ากับเชิงเส้นก็คือเอาแรง อันนี้ระวังนิดนึง อันนี้กลับกันนะฮะ torque เท่ากับอะไรครับ F คูณด้วย R อันนี้คือโมเมนต์จำได้ไหม
อือฮึ
โมเมนต์นะครับ
ทำไมกลับกันนะคะ
มันจะกลับกันนะฮะตัวนี้อย่าไปรวมกันนะไม่ใช่นะ torque เท่ากับ F คูณ R ไม่ได้นะครับ ทันว่าเพราะนี่เรานิยามของโมเมนต์ไประวังดีๆนะคนอาจจะลืม ตรงนี้คนละส่วนกันนะ โอเคนะครับ torque เท่ากับ F คูณ R ทันนะครับ ทันนะฮะ
ค่ะ
ไม่งงนะครับ โอเค และตัวสุดท้าย L เท่ากับอะไรครับ L เท่ากับ P คูณด้วย R โอเคนะ
อือฮึ
สังเกตชุดนี้จะเป็นชุดของชุดแรง ถ้าเป็นชุดของแรงจะทำไมครับ ชุดของโมเมนตัมแรงและโมเมนตัมจะเป็นไงครับ อันนี้โมเมนต์อันนี้อะไรครับ โมเมนตัมนะฮะคนละตัวนะ เคลียร์นะครับ
ค่ะ
จะเอาเชิงอะไรครับ
เชิง เชิงเส้นคุณ
เชิงเส้นคูณ R แทนนะฮะโอเคป่ะระวังดีๆ
ค่ะ
ทันนะฮะระวังดีๆจะมี2ตัวนี้เป็นชุดของแรง อันนี้ชุดของการเคลื่อนที่ทันนะครับ อ่ะจบละทั้งเรื่องทันนะครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันโอเคนะครับ สรุปนี่เป็นสรุปนะฮะทำแค่นี้ก็จะรอดตายละ
อืม